คาเนโลเตรียมประกาศเรื่องสำคัญในวันอังคารที่จะถึงนี้ โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์เตรียมออกมาประกาศเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการชกมวยอาชีพของเขาในวันอังคารที่จะถึงนี้ทางทีวีอัสเตกาของประเทศเม็กซิโก ซึ่งคาเนโลได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของเขาว่าคาเนโลจะเดินทางไปออกทีวีอาเตกาซึ่งเป็นช่องทีวีในประเทศเม็กซิโก บ้านเกิดของผม เพื่อประกาศเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการชกมวยอาชีพของผมสำหรับการชกในไฟต์ต่อไปของทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรซนั้น มีรายงานข่าวมาจากสื่อ boxing scene dot com ว่าการเจรจาการชกกับทางไจมี่มูนกิอายังคงดำเนินการต่อไป แม้ว่าจะยังไม่ใกล้ความจริงก็ตาม ซึ่งจะมีการสรุปและยืนยันภายในช่วงวันอังคารที่จะถึงนี้ตามเวลาในท้องถิ่น คาเนโลเองในตอนนี้ เขาได้เซ็นสัญญาการชกแบบหลายไฟต์กับทางพรีเมียร์ boxing แชมเปี้ยนหรือ พี บี ซี อยู่สำหรับสถิติการชกของคาเนโลนั้น เขาชนะ หกสิบ ครั้ง ชนะน็อก สามสิบเก้า ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง มารอดูกันว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้ ทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทเขาจะประกาศเรื่องอะไรนั่นเอง